โอ้
อืม
มึงเราถือไฟแช็กเชฟมึงเราถือไฟแช็กแล้วมึงกดคลิกขวาไว้
ไหน ไหนวะไฟแช็ก
ด้านบนด้านบนเนี่ย
ปึ๊บ ขี้ขวา
การเปิดไฟแช็กแบบ
อื
real life
มการบดไฟแช็ก พอแม่งไอ้เหี้ยนี่
มามามา มามา
เฮ้ยเอากล้องมาคนละตัวไว้เจ๊
อ้าว อันไหนอะ
ไอ้กล้องวิดีโออะ จะได้ไปตั้งมึงไม่เอากุญแจบ้านแบบว่า
เออมึงจะเปิดบ้านยังไงถีบไปเหรอ บ้า
วิ่งแม่งเลย
เชฟมึงว่าคนสวนที่นี่ทำดีไหมวะมาดูดิ
หึ
เนี่ย
ไหนวะ โอ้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 
ทิ้งไว้ทำไม ตำลึงอ่ะ
ตำลึงเอาได้เอาไปกินกับต้มจืดไง
บ้าน
โอ้
เข้าบ้านดีกว่า เปิดนะ
อืม
เวลาเดินละ
เออฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ลืมอ่านชื่อผีอ่ะช่างมันค่อยหาห้องมันเจอก่อน
อลิซาเบธเดวิส show yourself
หาห้องมันก่อนดีค่อยไปพูดอัดห้องมันเลย
เอ๊ะไอ้เหี้ยไฟแช็กนี่แม่งระยะไฟนี่แม่งน้อยชิบหายเลย
โง่ไง
เชฟกูเจอห้องอันตราย
เฮ้ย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  15 องศา17
เฮ้ยอะไร
องศา17 องศา
<laughs> พอ
13 13 13ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ17.9 18ไอ้เชี่ยนี่ปิดประตูปิดประตู
แบบ ลดลงเรื่อยๆลดแค่ไหนกันเชียววะ
อืม อืม นี่ห้องใต้บันได
เชฟกูเปิดประตูไม่ได้
ไหนมึงอยู่ไหนนี่ เดี๋ยวกูขึ้นไปชั้นสองดู
เฮ้ย
อื
แยกกันหาเลยจะได้หาดู
ม อันนี้ 14 องศา
ใครเดินอ่ะ ใครเดิน
ไม่ใช่ อะไรใครเดินอะไร
กูเดินอยู่ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินไม่มีอะไรนะไม่ต้องลงมาก็ได้
อืม
โอ้13
ห้องนี้14 องศา13.4ไม่ใช่ โอ้ตรงนี้มีหลายห้องเลย อืม
เฮ้ยมันมี โต๊ะเปล่าๆด้วยวะ มีโน็ตบุ๊ก
แน่นอนกูเจอห้องอันตรายว่ะ
ห้องอะไรวะ
มึงมาห้องใต้บันไดยัง
ห้องใต้บันไดอ่ะ
ลงไปใต้ดินไหมล่ะ
กูลงมาแล้วเนี่ย
ไม่ก็ใต้ดินไม่มีอะไรไม่ต้องลงไปก็ได้ ก็มันไม่เจอไง
มึงไปมาแล้ว
เอออยากลองอีกรอบไหมล่ะ
เดี๋ยวไอ้ห้องใต้บันไดนี่อยู่ไหนนี่ อ๋ออยู่นี่
เชฟ
ไหนไหนไอ้เจ๊มันอยู่ไหนอ๋อโอเคโอเคมาละมาละมาละ
ไม่เป็นไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยไปหัวทะลุเลยนะ อืม แต่กูเป็นผีเมื่อไหร่แล้วก็ จับหักคอคาตู้
เปิดไฟดู
ไอ้เจเจมึงลองไปดูข้างนอกเลย
เชฟมึงลองดึงประตูไปดิ
<laughs> ดึงประตู
เออมึงดึง
เนี่ย
ดึงดิดึงอ้าว
นี่ไง นี่ไงดึงประตูแล้วเนี่ย
โอ้มันดึงง่ายขนาดนี้เลยอ่ะ
เออ <laughs> ดึง
เฮ้ยกูพยายามแบบ เอ้ย
<laughs> ออก ออกออกมาออกมา
มันดึงง่ายว่ะ หลบก็ไม่มีความหมายนะเว้ยเชฟ
ไม่มัน ดึงไม่ได้หรือเปล่า
ดึง
ผีอะ
ผีมันดึงได้
ดึงได้เว้ย
มีโรงรถด้วยมีรถสองคัน
อันนี้18องศาไม่ใช่ ลงรถ
โรงรถมี
ลงรถที่เขาว่ามีของแปลก
เบเกอร์ ไม่มีอะไรเลยวะไอ้เหี้ยแม่งอุ่น
อยากได้ Freezing Star ว่ะ
สักตาเหรอ มันปิดโรงรถเลยนะไม่มีอะไร
ๆห้องครัวนี่ก็ไม่ใช่ โต๊ะกินข้าวเหรอ
โอ้ โอ้ โอ้
ไม่ใช่ มึงเปิดไฟกันหน่อยสิ เออ ให้บ้านมันสว่างบ้าง ไม่ใช่มืดมน
อุณหภูมิแม่งไม่คงที่ชิบหายเลย
กูจะหาเจอไม่ถามจริง
มันยังไม่ได้ต่ำกว่า10เลยสักห้องเนี่ย ต่ำสุดนี่ 13.4 เอง
ลอง ลองดูมุมๆไปอะ ว่ามันแรนดอมแน่เลยเราอาจจะต้องแช่อยู่ในห้องนั้นหรือเปล่าวะ ยังไม่เข้าใจ
สว่าง
เชฟ
หลักเกมนี้เลย
อะไรวะ
กระป๋องสี
ขนาดกระป๋องสีมึงยังเอาอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนน้ำเน่า น้ำเน่า น้ำเน่า10 9 9เอ้ยมนนนนนนตรงนี้
โอ้
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
น้ำเน่าเหรอไหน
ห้องนี้ 6 6 6องศา 6องศา
ห้องไหนไงมาถ่ายรูปกันเถอะ
9 9.7 9.7 9
ชั้นไหนชั้นไหน
6.6 ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง มันจะเป็นห้องน้ำอยู่อะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูไปเอากล้องก่อนกูไปเอากล้องก่อน
เอ้ยมึงไม่ได้ถือมาแล้วเหรอ
มานี่มานี่มานี่ตรงนี้ เฮ้ย ประตูเปิดเอง
ไม่ห้องนี้เลยใช่ไหมห้องนี้ใช่ไหม
ห้องซ้าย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 เนี่ยเนี่ย
ห้องซ้ายซ้ายสุดใช่ป่าวะ
นี่ เออ
เอ้ยไม่ใช่ห้องซ้ายลึก เออ ห้องนี้ใช่ไหม
นี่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 น้ำเน่าน้ำเน่า
ปิดได้ไหมเนี่ย
กูไป กูเอากล้องถ่ายรูปก่อน
ไปทิ้ง
แล้วก็อุณหภูมิในห้องนี้คือ6.1
โอ้
5.4
ไม่น่า freezing ไอ้เจมึงเอา
โอ้
EMF มาไหม กูจะวางกล้องไว้บนชักโครกเนี่ยนะ
ไม่ได้เอา ไม่ได้เอามากูเอาแต่กล้องถ่ายรูปกับกล้องวิดีโอ
นี่กูวาง
ไหน
มามาเจเจ
บนชัก
น้ำเน่าไหนน้ำเน่า
มามานี่มานี่มานี่
ถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
ตามมาตามมา
อยากรู้
ตรงไปสุดแล้วเลี้ยวซ้าย
อ๋อได้เลย
นี่ไง
อู้
โอวัลติน
โอ้ย
ถ่าย
อ๋อใช่
เดี๋ยวกูไปเอา dot เดี๋ยวกูไปเอา
ได้ละ10 บาท
dot มานะ
แต่เชฟมันช่วยกูตั้งกล้องหน่อยดิ
นะ มามามา
กูวางไว้บนชักโครกแล้วอันหนึ่ง
ไหนมันตั้งยังไง
เดี๋ยวกูไปเอา dot
มันตั้งไงวะนนท์ กดเลยกด
กดตัว
F
F ไงกดคลิกซ้ายเพื่อปรับองศา
โอ้ได้ไหม เชฟมึงคิดว่าได้ไหม
อืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ผมวางไว้บนชักโครกเลย
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
ตอนนี้
ได้รูปช็อตเด็กกีฬาดังละ
อุณหภูมิ 4.1 องศา
โอ้
สุดยอดไปเลยฮะท่านผู้ชม
เฮ้ยโหกล้องกูสวยมากเลย
นี่ไอ้ตรงนี้มันมีตู้ด้วยเว้ย
เดี๋ยวกูเอา dot กับ
เฮ้ยประตูเปิดเอง
กูเอา dot กับ ghost writing ไปวาง
ใครปิดประตู
เดี๋ยวมึงมาเอา EM เออไอเจเนี่ยมึงไปหยิบ EMF มาก็ได้กับ Spirit Box ให้ไอเชฟไปเล่น
มานี่เด้
เอาได้เลยแต่กูมือเต็มแล้วเชฟมึงหยิบมาหยิบเองไหม
ไหนไหนมันอยู่ไหน
ทำไมมึงไม่ทิ้งเทอร์โมมิเตอร์ไว้ข้างบนวะ
โทโมมิเตอร์กูทิ้งไว้ข้างบนแล้วเนี่ย
ทิ้งทิ้งไว้อยู่ห้องน้ำอยู่อันหนึ่งอะ
กูในมือกูมีอันนี้ไงกล้องถ่ายรูปไงนนท์กับ
ไม่ทิ้ง
EMF แล้วก็มีไฟฉายไง
ไม่หมด
นี่เอาไอ้เหี้ยดีดีกว่า
ก็มี3 อย่างแล้ว
แป๊บนึงนะเพื่อนกูหลง ห้องวะห้องไหนวะ
Spirit Box
ข้างบนไง
อ๋อโอเคจ้ะต้องเข้ามาเลี้ยวซ้ายก่อนไปเลี้ยวขวาก่อน
เฮ้ย
โกดเลย
นี่สินะ
ถึงเวลาของความจริง
dot วาง
อลิซาเบธ how old are you
อุ้ย dot ไม่เข้าห้องเหรอมึงเข้าไปใน ห้องดิ วะ
Elizabeth how old are you ปิดประตูกูจะคุยกับผี
ปล่อยมันไปวาง EMF ก่อนไม่ได้เหรอ
EMF ไม่ต้องวางมันวางแล้วมันไม่รู้เรื่องอ่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยหยิบขึ้นมาดู อันปล่อยเชฟคุย spirit box ก็ได้ไอเจออกมา save sanity ไว้ก่อน
อลิซาเบธ
ไอ้เหี้ยเรา ทำงาน เป็นทีม
how old are you
เชฟ คอย EMF ไว้นะว่า EMF 5หรือเปล่า โอเคไหม
อือฮึ โอเคเอามึงวางไว้นะ มึงวางมึงเอ้ยมึงวางไว้ข้างบนไอ้นี่ได้ไหม บนอ่างได้ไหมอะ
โอ้ จะอยู่บนอากาศเลย
Hey Elizabeth are you here
มันไม่ตอบมึงไงเจอยู่ในห้องนี้
เฮ้ย เสียงอะไรเชฟ
เฮ้ยเฮ้ยผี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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผีผี
มันวิ่งออกมาวิ่งออกมา
เชี่ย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 
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ในห้องน้ำเลยเว้ยอยู่ในห้องน้ำเลยผมมันยาวๆว่ะผมมันยาวๆ
เชฟกูจะถ่ายรูปมันเชฟกูจะถ่ายรูปมัน
หาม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 า อืม
เฮ้ยตอนผีโผล่เอ้ย เดี๋ยวมึง
เนี่ยเมื่อกี้มันยืนอยู่ตรงผ้าคีริ้วนี่เลยเว้ยเฮ้ย EMF
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่
อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันเขียน
มึงเขียนใช่ไหมกด
EMF เท่าไหร่
writing
ไอ้ EMF 2เชฟหัวมึงบังอ่ะ
สอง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  อ่า
ghost writing
เฮ้ยเชฟ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอประตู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 
ไหนไหน
เมื่อกี้มึงเอากล้องมาให้กูไหมมึงเอากล้องมาให้กูไหม
ได้
นี่กูโยน spirit box ไป ปึ๊บ
เชฟ
ไปไปไปออกไปออกไปออกไป
เชฟเชฟมันล่า ไปละไปละเชฟ
ไม่ใช่มันล่าจริง
เชฟ
มึงออกห้องไม่ได้ออกบ้านไม่ได้นะ
มันหลากูไอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเข้าตัวไม่ทันนะ
เป็นกูไม่เข้าตัวหรอกเว้ยกูวิ่งรอบบ้านเลย
ไอ้เหี้ยจบแล้วเว้ยจบแล้วเว้ย
อ่า
หักคอโดนหักคอ
มันอยู่ ชิวดุจังวะตัวนี้
เอา
ปรากฏตัวอย่างบ่อยเลยเฮีย แต่ถ่ายรูปไม่ทัน
เชี่ยมึงมาดูนี่มึงมาดูนี่
ไอ้เหี้ย
มึงมาดูนี่
เดี๋ยวกู ดูท่ากูตายสิ กลางแขนทีโพส
เชี่ยมึงรู้อ่ะไอ้เชี่ยมันดูดิ เชี่ยมันเด้งอ่ะมันเด้งไปแปดตอนแรกมันเด้งไปแปดแล้วมันก็ลงมาแล้วก็ขึ้นมาเจ็ดแล้วก็เด้งไป10
โอ้ โห ดุจังเลยตอนนี้
นี่พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย กูกลายเป็นผี
ดุจังดุจังสมองเลย 43
<laughs> ดูจัง พวกมึงอยู่ไหนนี่
อยู่ในรถเนี่ย
เอาอยู่ในรถเหรอ
ไม่เดี๋ยวรอ
คอร์ติ้งแล้วมีอะไรอีกอะ
อืม
เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามี DOTS ไหม เอ๊ะมึงเห็น ไอ้บินบินนั่น ghost orb ปะ มันขยับได้อ่ะ
ใช่ป่ะเชฟใช่ไหม
นั่นน่ะ
ไอเชฟมาดูดิ
ไอ้เหี้ยมึงอยู่เอ้ยดีพวกมึงไม่เห็นกูใช่ไหม
เนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
โอเคแต่กูอยู่ข้างซ้ายพวกมึงอะ นี่กูอยู่กับมึงเลยเนี่ย มันขาวอะ
จักรพันธ์กีวาตาไซ
<laughs> แฮ่
เฮ้
ghost orb เหรอ
เดี๋ยว
คือกูยังไม่รู้ชื่อมันเลย
อลิซาเบธ
อลิซาเบธ
เดวิส
พูดแต่มันดุมากเลยว่ะที่มึงดูสถิติ
เออมันดุมันดุมันดุผีดุมากเลยเว้ย
อะไรนะมีอะไรมีแมร์เลยวัน อุ้ยเหลือแค่สองแล้วเจ๊เหลือแค่แมร์กับ Revenant
เฮ้ย Ghost Orb ใช่ไหม
แล้วตอบ
กดออฟเลย
Ghost orb กับ ghost writing เจถ้าเราตอบคนละอย่างเราอาจจะได้คนละ10ถ้าใครถูกก็ได้10 บาทไงเจ
เฮ้ย
เออนั่นแหละเอาไปเถอะ เชื่อกู
Revenant ไง Revenant มันดุมากเลยนะ
เออเออเออมึงเอา Revenant เลย
มึงเอา Revenant ใช่ไหม
เล่นอาร์ซิโนฟอเบีย
เชื่อกู Revenant
งั้นกูเอาแม่งั้นกูเอาแม่นะตอบอยากแบ่งกันตอบ
ไอเชฟมึงตอบเลย
กูตอบเหี้ยอะไรล่ะเมื่อกี้กูตายเหี้ย
เอ้ยมึงตอบได้มึงตอบได้เชฟมึงตอบได้
ตอบได้เหรอต้องกดอะไรอะ
เออ กดตัวเจกดตัวเจ
spacebar กด escape เอา J อะ กดตัว J ปึ๊บ โอ้ มี EMA Spirit Box มันตอบ
ไม่มีมันตอบว่าเอ๊ะสรุปมันตอบไหม
ตอบตอบตอบ
ถ้าตอบก็เป็นแม่เป็นแม่เลย
แล้วก็ Ghost Writing
Ghost Orb ถ้าตอบก็เป็นแม่เลย
แล้วก็มี Ghost Orb
โอ้
เป็นแม่นี่ไง เรียบร้อย
แม่
แม่ แม่
เข้ามาในรถยัง
ไปปิดประตู กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดแป๊บนึง กูยังตอบไม่เสร็จ
เอ้ยมันเอามันเอาของเข้ารถได้เปล่าวะ
นนท์ นนท์ ไปถ่ายรูปผีปะ
<laughs> ตายคนจะเป็นอะไรไป
เฮ้ยตังค์มึงเยอะนะเจมึงเจ้าเหรอ เฮ้ยแต่เราก็ได้สองก็จะถี่อยู่นะมึงเห็นไหม
อืมเอาสักสี่ไปเลยไหม
โอ้ยกูเห็นขาวมากเลยมัน
สี่เลยเหรอ
เออเอออะไรเราจะโลภไหมฮะบอกเลยว่าไม่ครับ
ขาวอ่ะ
เก็บเล็กผสมน้อยครับเว้ย
อืต้องเป็นแม่เว้ย
อืม สรุปไม่ใช่โกนออฟ
มอง
โอ้ย
นี่ไง
มาก
แม่โอ้เหี้ยตอบถูก
อยากรวยอ่ะอยากรวยบอกเลย40
อื ม
ไอเชฟมันเสียตังค์ด้วยมันไม่ได้ซื้ออะไรเลย
กูได้ตังค์มา20 เหรียญ แต่ได้ตังค์มา 20 บาทซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งก็หมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้แล้วก็ ตอนนี้ ตอนนี้แล้วก็ซื้อ ไอจิไอเชฟ20ซื้ออะไรได้บ้างวะ
ซื้อเกลือไง
คือมันเชี่ยเลย
ที่ผีเหยียบไง
ไอ้เหี้ยมึงคิดสภาพว่าเกลือ15 ดอลสิวะ ไอ้เหี้ยกี่บาทอะ
ไอคนจ้างเราไอคนจ้างเรานี่คือมึงไม่คิดจะเอาตังค์ให้กูเลยเหรอ